กู้ภัยสุดทน
จ้า
ชายโทรป่วน 191 แจ้งไฟไหม้
ค่ะ
มีผู้บาดเจ็บ แจ้งว่ามีไฟไหม้และมีผู้บาดเจ็บ
ค่ะ
พอไป สถานที่เกิดเหตุ
อืม
มันบอกว่าไฟไหม้ ยังล่ะ
จ้ะ
หัวไม่ขีด
เออ
<laughs> เป็นแต่สร้างเถอะบัด
เออ
จากกรณีเพจ Facebook กู้ภัยบุรพานนทบุรีโพสต์ข้อความขออภัยชาวปากเกร็ดว่า
ค่ะ
ช่วงเวลาประมาณ 15:40 น.เจ้าที่กู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึงและอาสาสมัครหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ได้ทำการเปิดสัญญาณไฟและเสียงวิ่งขอทางเนื่องจากเจ้าที่ทั้งหมดได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ก็เลยรีบเปิดหัวไปเนาะ
ค่ะ
เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่าไม่พบเหตุไฟไหม้
เอา
ทางอาสาสมัครกู้ภัยได้ติดต่อไปยังเบอร์ผู้แจ้ง
ค่ะ
แต่ได้รับคำตอบกลับมาว่า
ไม่อะไรล่ะจ๊ะ
ไฟไหม้หัวไม่ขีด จุดไม่ขีดใช่ไหม
ว่าไม่คิดตัวเนี้ย
เอาไปตะขามาแต่หมอนี่ฮะ
เออเด็กเลี้ยงแกะตัวน่ะ
ทีนี้ โอ้เด็กเลี้ยงแกะทีนี้ไฟไหม้จริงๆก็จะลำบากนะครับนี่
จ้า จ้า
อุตส่าห์เนาะเปิดหวอแล้วรถก็วิ่งเร็วเนาะ
อืม จ้า
ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามนายสุภกฤษ
ค่ะ
อาสาสมัครปอเต็กตึงจุดสภ.ชัยพฤกษ์
อืม
ก็เปิดเผยว่าเมื่อได้รับแจ้งเหตุอาสาใกล้เคียงและอาสาในพื้นที่ประมาณ 6-7 คัน
ค่ะ
และรถน้ำของเทศบาลนครปากเกร็ดอีก2 คัน รีบวิ่งมาที่เกิดเหตุพอมาถึงกลับไม่พบเหตุได้โทรกลับไปที่เบอร์ผู้แจ้งทางผู้แจ้งตอบมาแบบกวนๆว่า
ค่ะ อืม
ไฟไหม้หัวไม่ขีดไฟ
โอ
ตนเลยโท้รไปที่
โอ
191แต่กลับ้ถูกทำเสียงไม่พอใจ
ค่ะ
และพูดจาไม่สุภาพกับเจ้าหน้าที่
อืม เออ
ต่อมาเวลาประมาณ 18 นาฬิกาผู้แจ้งคนเดิมแต่ใช้เบอร์ใหม่ได้โทรมาแจ้งเหตุเหมือนเดิมบอกว่าไฟไหม้หัวไม่ขีดไฟอีกแล้วส่วนเบอร์ที่โทรมาแจ้งเหตุครั้งแรกเมื่อโทรกลับไปปลายสายบอกว่าเป็นแม่
ค่ะ อืม
ลูกน่าจะเอาโทรศัพท์ของแม่มาโทร
อืม
หมอนี่แปลกเดี๋ยวมันเอาของแม่มาโทรเอาของตัวเองมาโทร
เออ เป็นเด็กเลี้ยงแกะแล้วนี่
มันเป็นเด็กเลี้ยงแกะ
ไฟไหม้จริงเขาไม่มาช่วยเด้ทีเนี้ย
ที่สำคัญมันไหม้บ้านคนอื่น
อ๋อ
แล้วก็จะมองเป็นเด็กเลี้ยงแกะทั้งหมด
เออ
ก็จะรับความเสียหาย
อ๋อ
ทีนี้ทางด้านนาย
ค่ะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชร
ค่ะ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมออกมาให้ความรู้ด้านกฎหมายว่าฟังดูนะ
อืม ค่ะ
การโทรไปที่ 191 แล้วแจ้งข้อความที่ไม่จริง
อ่า
เป็นการแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน
ค่ะ
ในอดีตเคยมีวัยรุ่นมือบอนปากบอน
อืม
โทรไปบอกว่ามีระเบิด ทีนี้ฟังนะคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 7008/2563 148 การแจ้งที่ 191 เป็นการแจ้ง ข้อความเจ้าพนักงานที่อยู่ใน ขณะปฏิบัติหน้าที่มีอำนาจในการสอบสวนคดีอาญา แจ้งไปแล้วมันไม่เกิดขึ้นจริงเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่ 137 ผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน
อ่า
ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย
ค่ะ
ต้องระวังโทษจำคุก โอ้ก็บ่หลายเนาะ ไม่เกิน 6 เดือน
โอ
หรือป้รับไม่เกิน 10,000 บาท
บะโถ
หรือทั้งจำทั้งปรับ
บ่ไล่จังได บะโถ
และมีความผิดมาตรา
ค่ะ
173ผู้ใดรู้ว่ามิได้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น
เยอะ
แจ้งข้อความแก่พนักงานสอบสวนหรือแจ้งพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาว่าได้มีการกระทำความผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีและปรับไม่เกิน 60,000 บาทโอ้
เยอะอยู่เยอะเยอะเยอะ
โหเยอะอยู่เยอะอยู่